สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เหมือนเดิมค่ะ เจอกันกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทาง 3 รัฐนะคะ งวดประจำวันศุกร์ที่ 18 มิถุนายน วันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะสำหรับหุ้น 3 รัฐนะคะ ก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์นะ แต่ว่ามาดูย้อนหลังของวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสที่ผ่านมาว่าผลออกอะไรบ้าง รัสเซียปิดที่ 46687 46687 โอ้สวยงามมากเลยนะคะ นี่เข้านี่เลยนะ เข้าตัวเจาะเลยนะคะ 466อุ้ยถ้าลาก 66 เนาะ3ตัว ใกล้เคียงกันเลยนะ 466 มานี่เลยนะคะ สวยงามเลยนะคะสำหรับรัสเซีย 46687 อังกฤษ 34352 อันนี้พลาดไปนะคะ แต่เสียดายนะจริงๆค้างตัวของเราด้วยนะค้าง 6 หรือ 8 เนี่ยพี่น้องจำไม่ได้ ไม่แน่ใจแต่ว่าค้างยังมองอยู่เลยว่าโอ้ไม่น่าค้างตัวนี้เลยนะคะ ทีนี้เยอรมัน 76710 76710 อยู่นี่ค่ะ อันนี้ก็ตรงๆเลยนะคะ เข้าตัวเจาะ เข้า2รัฐนะ ถ้าใครที่ไม่รูดวัดดวงจับตามนี้ก็ได้2รัฐนะคะ นี่ค่ะ 66 แล้วก็ 67เข้า2รัฐก็ยังดีเนาะเป็กปังๆนะคะ ปังๆเนาะก็ใครที่ตามพี่น้องก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ สมาชิกท่านไหนที่ตามเมื่อวานนี้สำหรับ3รัฐ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อของวันศุกร์ที่ 18 มิถุนายนนะคะวันศุกร์ที่ 18 นะ พี่น้องให้เน้นเด่นที่ เน้นเด่น รูดนะเขียนรูดแล้วกัน รูด 8 ค่ะ รูด 8 นะ จับคู่ก็จะมี 84 85 86 87แล้วก็ 88 นะคะ รูด 8 นะสำหรับให้เม็ดเดียวไปเลยนะคะ พี่น้องให้เม็ดเดียวนะ รูด 8 เลยนะคะสำหรับ3รัฐนะทีนี้ มีอีกอันหนึ่งค่ะที่ใจพี่น้องชอบนะใจที่ชอบคือเบิ้ลค่ะ แล้วก็รูดเบิ้ล นะ แล้วก็เบิ้ลค่ะ ที่ชอบนะ ถ้าใครอยากจะรูดตัวเดียว8ไปเลยก็ได้หรือจะ วัดดวงเบิ้ลอย่างเดียวก็ได้หรือจะ8กับเบิ้ลก็ได้นะรู้สึกว่าชอบถ้ามันเบิ้ลรัสเซียนะคะหน้าลบนะรู้สึกว่ารัสเซียเขาก็ลบนะตอนนี้ทุกหุ้นลบหมดเลยนะวันนี้ลบหมดเลยแต่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเป็นบวกไหมถ้าหน้าลบนะ รัสเซียเบิ้ลคู่เบิ้ลค่ะเด้งบนล่างวัดดวงไปเลยก็ได้นะคะรูดเบิ้ลของรัสเซีย เมื่อวานเขาก็เบิ้ลเนาะ66 6687เขาออก6687ใช่ไหมคะ6687ไม่แน่นะคะอาจจะเป็น7788ก็ได้นะ เขาคู่กันด้วยนะสำหรับ เบิ้ลคู่เบิ้ลนะคะเด้งบนล่างด้วยถ้าหน้าลบรัสเซียนะคะแต่พี่น้องรู้สึกชอบเบิ้ลนะ ชอบเบิ้ลเหมือนกันวันนี้รู้สึกชอบเบิ้ลค่ะถ้าสมาชิก อยากจะลองรูดเบิ้ลก็ลองดูนะคะรูดเบิ้ลอย่างเดียว หรือจะรูด8อย่างเดียวก็ได้นะคะรูด8อย่างเดียว ส่วนอันอื่นก็ รูดตามนี้เลยค่ะรูด8นะคะ8 4 8 5 8 6 8 7 8 8นะคะสำหรับ3รัฐวันนี้เราก็มาลุ้นกันเหมือนเดิมเนาะวันศุกร์สุดสัปดาห์หยุดเสาร์อาทิตย์เจอกันอีกทีก็วันจันทร์นะคะถ้าเบิ้ลไม่มาตามที่พี่น้องชอบก็ต้องขอโทษด้วยนะก็ นู่นแหละค่ะวันจันทร์นะคะแก้ตัวใหม่แล้วกันนะแต่ถ้ายังไงก็เน้นไปที่8นี่แหละค่ะเน้นไปที่8นะ วันนี้ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้ลงคลิปนะสำหรับ3รัฐเพราะว่าเพิ่งเลิกงานกลับมาค่ะเพิ่งเลิกงานกลับมาพี่น้องก็เลิกงานกลับมาทางไทยก็เย็นก็ค่ำแล้วเนาะอีกไม่กี่ชั่วโมงก็ หุ้น3รัฐกี่ทุ่มคะ4ทุ่มเวลาไทยใช่ไหมคะ4ทุ่มเวลาไทยก็โอเคดูเวลาแล้วก็ยังมีเวลาอยู่อีกอย่างหนึ่งก็ สมาชิกก็คงจะรอด้วยนะคะสำหรับ3รัฐก็เลยอ่ะนั่งมาถึงบ้านปุ๊บเอนหลังนิดหน่อยก็ เอนหลังไปก็คำนวณตัวเลขไปด้วยแล้วก็ลุกขึ้นมาลงคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะอย่าลืมแล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะพี่น้องจะได้มีกำลังใจ ในการทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานะคะคิดคำนวณตัวเลขออกมาให้เป๊ะให้ปังกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจ พี่น้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะอยู่เป็นกำลังใจกันไปนานๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ